สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ตอนนี้อาศัยอยู่ที่สหรัฐนะคะ หรือว่ามาเที่ยวแบบชั่วพักชั่วครู่แล้วอยากจะลองใช้ Remitly เนื่องจากว่า Remitly เนี่ยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยของการเปิดบัญชีเข้าไปเนี่ย เขาจะกำหนดประเทศต้นทางที่จะโอนเงินไปเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาโดยอัตโนมัติก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเปลี่ยนไม่ได้นะคะ คุณสามารถเปลี่ยนประเทศต้นทางได้ นะคะ แต่ Remitly เขาก็จะมีเงื่อนไข ของเขานะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเงื่อนไขที่ว่าน่ะมันเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดยิบนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆสำหรับเงื่อนไขนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้น เราไปดูกันก่อนนะคะ เบื้องต้นของการเปิดบัญชีก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ Remitly ถือเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะคะที่ใช้โอนเงินรับเงินได้นะคะสำหรับเราเนาะคนอยู่ต่างต่างที่นะคะอยู่แดนไกลก็สามารถที่จะโอนเงินรับเงินให้สะดวกมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามต้องขอแจ้งก่อนว่านะคะก็คุณต้องเช็คดีๆนะคะ เพราะว่าจากการรีวิวเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแพลตฟอร์มต่างๆเขาก็จะมีทั้งแง่ดีและแง่เสีย แล้วก็จะมี feedback ที่เป็นแง่บวกแง่ลบนะคะ ก็อาจจะบางคนเจอปัญหากับการพอโอนแล้วเนี่ย คือ ได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องพิจารณาดีๆนะคะ ต้องตรวจสอบดีๆด้วย ไม่ใช่ว่าดูคลิปปุ๊บแล้วก็ คิดว่าแบบเออเนี่ยแหละ perfect เลยนะ คุณอาจจะต้องลองไปหารีวิวเพื่อพิจารณาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าคุณโอเคที่จะใช้ Remitly หรือเปล่านะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็ ค้นหาคำว่า Remitly นะคะ แล้วเราก็มาที่เว็บไซต์นี้นะคะ มาที่เว็บไซต์นี้ค่ะ คลิกเข้าไป โอเค ทีนี้คุณก็มาที่คำว่า sign in sign in เพื่อที่จะ ลงทะเบียนเปิดบัญชีนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเลยนะคะ ส่วน Join Now ก็เหมาะกับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะ โอเค เรามาคลิกที่ sign in จะมาที่หน้านี้ค่ะก็มาสร้างบัญชีกันแน่นอนก็เลือกประเทศไทย ใส่อีเมลนะคะ อีเมล แล้วก็ password แล้วก็ confirm นะ ก็เป็นการสร้าง นะคะ ถือว่าเป็นการ เปิดบัญชีที่ไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะคะในเนี่ยในสำหรับหน้านี้นะคะ ต่อไปค่ะ นี่คุณก็มีแล้วค่ะ บัญชีเบื้องต้นของเราเลย คุณไปดูที่มุมบนขวามือ คำว่า welcome เห็นไหมคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกแล้วคุณก็จะเจอคำว่า setting ให้คลิกคำว่า setting ค่ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้านี้แหละเป็น profile information ก็นั่นแหละจะกรอกข้อมูลของคุณ เราจะดูทีละส่วนเลยนะคะ ส่วนแรกก็ไปดูตรง name ก่อนนะ ก็คือเนี่ยใส่ชื่อสกุลของคุณเนาะนะคะ ก็มาคลิกที่ add ค่ะ จากนั้นเนี่ยค่ะพอคุณคลิกที่ add นะคะเขาก็จะปรากฏหน้าต่างในลักษณะนี้เนี่ยในกรอบสีแดง กรอบสีแดงนี่คือเป็นอีกหน้าต่างต่างหากนะคะ แต่ว่าเราเอ่อเรียกว่าเหมือนย่อขนาดมาทำให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันนะคะ คุณจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าเวลาคุณคลิก add แล้วเนี่ยเขาจะมาที่หน้าต่างประมาณนี้ ให้คุณใส่ first name ชื่อจริง last name ก็นามสกุลของคุณ พอเสร็จก็มาคลิกที่ save ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จสรรพแล้วสำหรับการใส่ชื่อสกุลของเรา ทีนี้ส่วนถัดไปนะคะเป็นส่วนของ address บ้าง ส่วนของ address ก็เหมือนกันค่ะ มาคลิกที่ add เขาก็จะมาที่หน้าต่างประมาณนี้ ก็ให้คุณใส่ที่อยู่ของคุณนะคะนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ทีเนี้ยข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ให้คุณสังเกตตรงคำว่า state ที่วงกลมเนี่ยค่ะ state แล้วพอคุณมาคลิกเนี่ย อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่านะคะ Remitly เนี่ยเขาอ่ะจะเขาเรียกว่าเขาจะปรับปรับประเทศต้นทางที่จะโอนเงินน่ะเป็นสหรัฐให้เราโดยอัตโนมัตินะ เพราะนั้นอันเนี้ยค่ะ คุณจะต้องสังเกตแล้วก็พิจารณาดีๆ ว่าแบบ เอ้ยทำไมนะคะ เดี๋ยวบางคนทำแล้วแบบทำไมมันแก้ไขอะไรไม่ได้ เขามีเงื่อนไขของเขานะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ address หรือที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะ คุณอาจจะแบบยังไม่สามารถที่จะใส่ข้อมูลได้สมบูรณ์นะ ก็คือเว้นไว้ก่อน อย่างของเราเนี่ยเราก็เว้นไว้ก่อนนะ เพราะว่าเหมือนก็ไม่ได้อยู่ที่สหรัฐนะคะ แต่เราเออเราอยากที่จะมี Remitly ไว้อาจจะเผื่อฉุกเฉินว่าเราอาจจะได้เดินทางไปทำนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนนะคะแล้วแต่ภารกิจของแต่ละคน ทีเนี้ยนะคะ ก็เลยจะเน้นย้ำว่าตรง address เนี่ยก็เว้นไว้ก่อน เนื่องจากว่า Remitly เขากำหนดต้นทางเป็น ยู เอส เอ โดยอัตโนมัติ ต่อให้คุณมาใส่ที่อยู่เขาก็ถาม state อยู่ดี state ก็คือรัฐต่างๆของสหรัฐอเมริกานะคะนะคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะใส่ได้อยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้อาศัยอยู่ใช่ไหมคะ ก็เว้นไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ถัดไปในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ ส่วนของเบอร์โทรศัพท์ค่ะ phone number นะคะ ในส่วนคุณมาที่เนี่ยที่สีเหลืองก่อน กรอบสีเหลือง พอคุณคลิก add ตรงนี้นะคะ กรอบสีเหลืองนะคะ เขาก็เหมือนเนี่ยค่ะ เป็น คุณคุณเห็นตรงด้านหน้าไหมคะเห็นคำว่าบวกหนึ่งไหมตรงบวกหนึ่งเนี่ย แล้วก็คุณจะเห็นลูกศรด้านหลังนะคะคลิกเข้าไปเขาก็จะมาเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเขาให้เราเลือกประเทศ นะคะก็แน่นอนเราก็จะใส่เป็นเบอร์โทรของประเทศไทยเราใช่ไหมคะคุณก็ค้นหาคำว่า Thailand ได้เลยแล้วเขาก็จะขึ้นเนี่ยค่ะบวกหกหก บวกหกหกก็คือเป็นรหัสนะคะรหัสหมายถึงหมาย หมายเลขเนาะที่แบบเป็น เป็นรหัสประจำประเทศของเราอะค่ะนะคะคุณก็คลิกตรงนั้นเนาะพอเสร็จแล้วก็อย่าลืมเซฟทุกครั้ง นะคะ อันนี้คือส่วนของเบอร์โทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวโทษทีค่ะก่อนเซฟก็อย่าลืมพอคลิกรหัสแล้วอะรหัสประเทศแล้วก็ใส่เบอร์ด้วยนะคะด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะ ถัดไปค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของ อ่า password ก่อน ขอข้ามอีเมลไปก่อนเพราะอะไรอีเมลเนี่ยนะคะพอดีว่าตอนเราทำเนี่ยนะคะก็คือเจอปัญหาใส่อีเมลผิดพลาดไปนะคะเลยต้องแบบ ต้องติดต่อเขาอะเพื่อขอแก้อีเมลให้ถูกต้องนะคะ เพราะนั้นมันก็เลยจะมีอะไรที่แบบค่อนข้างเยอะกว่านิดนึงก็เลยเดี๋ยวขอข้ามแล้วเราจะไปพูดตอนสุดท้ายเลยนะคะมาดูตรง password การแก้ไข password คุณก็สามารถทำได้ค่ะนะต้องการจะเปลี่ยนแปลงก็มาคลิกที่ edit แล้วก็จะปรากฏที่หน้าต่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะมีอ่ะโอเค current password ในส่วนแรก current ก็คือปัจจุบันคือ password ที่คุณใช้อยู่ณตอนนั้นน่ะแล้วก็เปลี่ยนใหม่ new password ก็โอเคจะเปลี่ยนใหม่พอเปลี่ยนใหม่เสร็จก็ confirm ที่เปลี่ยนใหม่ตรงนี้พอเสร็จก็มาคลิก save โอเคนะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลง password นะคะต่อไปค่ะ ในส่วนของ language บ้าง language คุณก็สามารถเลือกได้นะคะแต่ว่าเขามีไม่ไม่กี่ภาษาให้เราสามารถเลือกได้นะคะซึ่งแน่นอนภาษาไทยนี่ไม่มีนะคะอ๋อโทษทีค่ะ มีภาษาไทย <laughs> แหมนี่คือแบบสดๆเลยนะคะก็มีภาษาไทยค่ะแล้วก็เนี่ยภาษาอื่นๆซึ่งก็ประมาณนี้ค่ะเนี่ยมีประมาณนี้เลยเท่าที่คุณเห็นในภาพนี้เลยคือไม่มีเลื่อนลงไปแล้วนะเพราะนั้นภาษาของเขาก็ไม่ได้เยอะมากนะที่ให้เราเลือกได้ คุณก็สามารถเลือกเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษแล้วแต่คุณนะคะ ก็เนี่ยค่ะก่อนที่จะคลิกเลือกเนี่ยก็ลูกศรด้านท้ายเนี่ยค่ะคลิกเข้าไปแล้วก็จะมีภาษาขึ้นมาจากนั้นก็คลิก Save นะคะ บันทึกภาษาที่คุณต้องการจะเปลี่ยนนะคะต่อไปค่ะ โอเคในส่วนของ send to เห็นไหมคะคุณเห็นคำว่า send to เนี่ยหมายถึงจะโอนเงินไปให้ใครโอนเงินไปยังประเทศไหน ก็คลิก edit พอคลิก edit ใช่ไหมคะ ก็มาที่เนี่ยตารางฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะตารางเนี้ยก็คือพอคลิกลูกศรตรงนี้เขาก็จะมีประเทศให้เลือกนะคะหลายประเทศเลยว่าเราจะโอนเงินไปยังประเทศไหนนะคะคุณก็เลือกไปเลยค่ะ ทีนี้ถัดมาเนี่ยพอเลือกเสร็จก็กด save นะคะ คุณจะเห็นว่าประเทศที่ เราเลือกนะคะ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้อย่าง Thailand ก็จะขึ้น Thailand แบบนี้นะคะ นะคะว่าเราจะโอนไปไหน ส่วนต่อไปค่ะ sending from เนี่ยแหละ ที่เราพูดกันไว้ตั้งแต่ตอนตอนต้นต้นวิดีโอเลยว่า เขาจะกำหนดเป็น ยู เอส เอ โดยอัตโนมัติเลยเนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้นะคะ เราเปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้นจะเหมาะมากๆกับคนที่อยู่อเมริกาอยู่แล้วนะคะ หรือวางแผนจะไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันค่ะ เวลาเนี่ยในส่วนเนี้ยคุณถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยแล้วอ้าวแล้วทำยังไงล่ะทีเนี้ยเปลี่ยนได้นะคะเขาก็มีเงื่อนไขที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เงื่อนไขเนี่ยมันก็อาจจะแบบดูไม่ค่อยสะดวกในเขาเรียกว่าสำหรับบางคนแล้วกันเออไม่ค่อยสะดวกสำหรับบางคนนะคะที่จะแบบโอ้โหต้องทำตามเงื่อนไขนี้ บางคนก็อาจจะมองว่าเออใช้แพลตฟอร์มอื่นดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะเนี่ยคุณก็มาดูตรงคำว่า sending from เนี่ยค่ะกรณีที่ต้องการจะเปลี่ยนประเทศต้นทางที่เราจะโอนเงิน อย่างกรณีบางคนแบบอ้าวก็อยู่ไทยอ่ะแต่อยากลองใช้ Remitly แต่ทำไงล่ะ ทีเนี้ยมันเป็น ยู เอส เอ โดยอัตโนมัติ อยากจะเปลี่ยนเป็นประเทศไทยอ่ะนะก็ลองมาคลิกอ่านตรง sending from เขาก็จะมาที่เนี่ยค่ะ นี่เลยนี่หน้าต่างเนี้ยเขาจะไปที่หน้าต่างเนี้ย ทีเนี้ยต้องบอกว่าการจะเปลี่ยนแปลงนะคะเขามีเงื่อนไขที่ค่อนข้างมันเขาเรียกว่าไงมันมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศนะเขาว่าไว้ประมาณนี้ ทีเนี้ยอาจจะต้องทำการเขาเรียกว่าต้องมีการทำธุรกรรมก่อนน่ะนะคะเอออย่างน้อยสักครั้งหนึ่งครั้งแรกหรือเปิดปุ๊บเนี่ยมีการทำธุรกรรมครั้งแรกก่อน ธุรกรรมนั้นที่ก็คือเหมือนหมายถึงว่าโอนเงินรับเงินอะไรพวกนี้ค่ะนะก่อนถึงที่จะติดต่อเขาเขาในที่นี้ก็คือเหมือนอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละนะคะเพื่อให้ช่วยเราในการเปลี่ยนแปลงว่าเออประเทศต้นทางอยากเปลี่ยนเป็นเป็นประเทศอื่นๆ นอกเหนือจาก ยู เอส เอ เนี่ยนะคะได้อย่างไรบ้างก็ว่าไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเบื้องต้นก็คือเราอาจจะต้องมีการทำธุรกรรมก่อนด้วย ซึ่งสำหรับเราเองเนี่ยโดยส่วนตัวเราเราเองก็ไม่ได้ทำหรอกค่ะ ก็แบบมีไว้อะค่ะ มี Remitly ไว้ <laughs> ยังไม่ได้ทำธุรกรรมใดๆทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะนั้นก็ก็ไว้อย่างนี้ก่อน โอเค เป็น ยู เอส เอ ก็ ยู เอส เอ ไปก่อน ค้างไว้ก่อนไม่เป็นไรนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะแบบใช้ Remitly จริงๆ แล้วต้องการจะเปลี่ยนประเทศต้นทาง คุณก็อาจจะต้องมีการทำธุรกรรมเพิ่มเพิ่มเติมเข้ามาก่อนสักครั้งแรกนะคะ แล้วก็ค่อยติดต่อเจ้าหน้าที่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะ ซึ่งในอนาคตจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันนะคะ อันนี้ก็สำหรับข้อมูลล่าสุดนะที่เนี่ยนับไปตั้งแต่วันที่อัปโหลดนะ <laughs> อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ในอนาคตนะคะ ต่อไปค่ะ โอเค ทีนี้ password ไปแล้วใช่ไหมคะ language sending to sending from ทีเนี้ยที่ค้างไว้ก็คือในส่วนของ email address ที่อยู่อีเมลค่ะ นะคะ ก็ใส่อีเมลผิดค่ะ พิมพ์ผิดนะคะ พิมพ์ผิดก็เลยจะต้องปรับแก้ ทีเนี้ยพอคุณมาที่ edit นะ ตอนแรกก็กะว่าก็คงแก้ง่ายๆ มาคลิกที่ edit นะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเลย แล้วก็เขาก็จะปรากฏตารางเนี้ย กลายเป็นว่านะคะ ตอนแรกเนี่ย คุณเห็นในเนี่ย ในกรอบสีส้มๆเนี่ยนะ ส้มอ่อนเนี่ยค่ะ ใช่สีส้มไหมนะคะ คือยังไม่ขึ้นแบบนี้นะ ก็กะว่าแบบโอเคเปลี่ยนง่ายๆ ก็เลยเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยอีเมลด้านล่างเนี่ยค่ะ ก็พิมพ์ไปเลย พิมพ์แก้ใหม่ให้ถูกต้อง พอมาคลิก save เท่านั้นแหละนะคะ สีส้มอ่อนๆเนี่ยเขาก็ขึ้นมาเลยว่าแบบเออ คือคุณต้องติดต่อนะ ติด customer support ก็คือคนที่คอยแบบช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่คอยให้ความช่วยเหลือเราเนี่ยแหละนะคะ เพื่อทำการเปลี่ยน สรุปก็คือเราไม่สามารถเปลี่ยนเองได้ ซึ่งเราคลิกนะคะ คลิก customer support ไปเลยนะ ก็กะว่าเออโอเค คลิกเข้าไป ก็กลายเป็นมันเหมือนมันมันมันมีมีความ error บางอย่างค่ะ ที่แบบไม่สามารถแก้ไขได้เองนะ เพราะนั้นก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็เลยลองไปค้นหานะคะ ไปค้นหาใน Facebook อ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ ทีนี้นะคะก็ค้นหาใน Facebook นะคะ ก็คือเป็นเว็บเพจของ Remitly เนี่ยนะคะ อันนี้ต้องขอย้ำนะคะ เดี๋ยวนี้ Facebook ที่ปลอมแปลงเลียนแบบก็เยอะ เพราะนั้นคุณต้องตรวจสอบดีๆนะคะว่าเป็นของ Remitly ใช่หรือไม่ fake หรือเปล่า ปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะเดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็มันมันรอบตัวค่ะ ความความแบบเขาเรียกอะไรอะอะไรปลอมๆอะมันรอบตัว เพราะนั้นก็อันตรายเนาะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะในส่วนนี้ ทีนี้พอพอเราค้นหาได้อะโอเค เราเห็นว่าแบบโอเคเนี่ยแหละนะ อันนี้ก็จะค่อนข้างจะ official และใช่เลย เราก็มาที่ติดต่อตรงนี้ค่ะ พอเราคลิกติดต่อ จากนั้นนะคะเขาก็มาที่หน้านี้นะคะ มาที่หน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ ก็เนี่ยจะมี help center นะ ศูนย์ให้การช่วยเหลือ ให้เราเนี่ยมาคลิก search หาได้ แต่ว่าเราไม่ได้ทำในส่วนนี้นะ เราก็ไปหน้าถัดไป หน้าถัดไปนี่คือเขาก็ยังอยู่ในหน้าเว็บไซต์เดียวกันนั่นแหละนะคะ คุณจะเห็นนะคะคำว่า chat แล้วก็ phone ทีเนี้ยเราก็จะมาที่ chat ค่ะ chat เราก็มาคลิก chat with us ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเขาอะนะเขาบอกว่า in English เขาใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาสเปนนะคะ อังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็สเปน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ใน เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือแบบไม่มีวันหยุดพักนะคะ คุณก็มาคลิกที่ chat with us พอคลิกเข้าไป ก็จะขึ้นหน้าต่างแชทในลักษณะแบบนี้ คุณเห็นคำว่า first name ไหมคะ น่ะคือชื่อของ คือจะเป็นชื่อของเรา นามสกุลของเรานะคะ แล้วก็อีเมลของเรานั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ทีเนี้ยมันเหมือนเป็นในลักษณะที่ว่ามันขึ้นมาให้เราเลยในลักษณะที่ว่าแบบเหมือนเราล็อกอินอยู่แล้วอะค่ะใน Remitly อะค่ะ อ่า มันก็เลยเหมือนเป็นการเชื่อมต่อมาอัตโนมัติ ซึ่งเราคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่ามันขึ้นมาเลยอะค่ะของเราอะมันขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เป็นชื่อสกุลอีเมลที่เราใช้ใน Remitly แล้วก็เขาเรียกว่าล็อกอินอยู่ในเหมือนอะไรนะ ในเบราว์เซอร์เดียวกันอยู่แล้วอะค่ะนะคะ และทีนี้ก็มาคลิกที่แชทเนี่ยเริ่มแชทนะ คลิกเข้าไป โอเค มาแล้ว ทีเนี้ยก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะทักเรามา สวัสดี ผมหรือฉันชื่ออะไรก็ว่าไปเขาก็จะแจ้งชื่อมาแล้วก็มีอะไรให้ช่วยนะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะ คุณก็พิมพ์ปัญหาของคุณไปในช่องนี้ แล้วก็ส่งไป คล้ายๆ Facebook เลยค่ะ ช่องแชทนะคะ ก็เหมือนเราพิมพ์แชทค่ะ คุยใน Facebook เวลาเราใช้แล็ปท็อปประมาณนี้นะคะ คุณก็ตอบแจ้งปัญหาเข้าไปเลยค่ะ เขาก็จะคุยคุยคุยกับคุณนะคะ ทีเนี้ยการคุยของเขาอ่ะ บางทีปัญหามันก็จะมีการแก้ผ่านแชทไปเลยจบ แต่สำหรับกรณีของเราเนี่ยนะคะ ก็คือมันไม่ได้จบที่แชทอย่างเดียว ก็คือเขาบอกโอเคเดี๋ยวจะโทรมา เขาก็โทรมานะคะ โทรมาเลยนะ เขาก็โทรมาจากต่างประเทศนั่นแหละนะ โทรมาคุยเจ้าหน้าที่นะคะ ก็เหมือนก็พาเราทำ พาเราแก้ปัญหา ทีเนี้ยการแก้ปัญหาก็คือมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะ อย่างอันนี้คือขอโฟกัสที่การใช้อีเมลผิดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ โอเคค่ะ เมื่อสักครู่ที่บอกว่าปัญหาก็แก้ไม่ยากใช่ไหมคะ เขาก็จะมีการเหมือนกับว่าให้เราอะไปลองล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่ง ล็อกอินเข้าแพลตฟอร์ม Remitly ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งมันถ้าเกิดว่าแบบอย่างเอาประสบการณ์ของเราแล้วกัน ก็คือมันก็ยังไม่ work ค่ะ มันก็ยังไม่โอเค ยังใช้ไม่ได้นะ เขาก็จะมีการถามขอเหมือนขอข้อมูลอีกครั้งหนึ่งก็คือชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรแบบนี้ค่ะ ชื่อสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็แจ้งปัญหาไปนู่นนี่นั่นนะคะ ทีเนี้ยก็พอล็อกอินอีกครั้งนะ คือมันยังไม่ work สักทีเดียวนะคะ เขาก็ค่อยๆเช็ค ค่อยๆทำอะไรแล้วเขาก็โทรมา โอเค เดี๋ยวขอโทรมาคุย ระหว่างโทรคุยก็ให้เราคุยนะ รอสาย แล้วก็มีการแบบเหมือนเขาก็แก้ปัญหาไปในขณะเดียวกัน แต่แป๊บเดียวค่ะ ไม่ได้นานเลยนะคะ เขาก็จนเขาแก้เสร็จนะ ก็ refresh เราทำการ refresh ก็คือเหมือน เอ่อเขาเรียกว่า refresh หน้าเว็บเพจอะค่ะ ของ Remitly มาอีกครั้งหนึ่ง ก็อีเมลที่ผิดนะคะก็เปลี่ยนไปเป็นอีเมลที่ถูกต้องโดยอัตโนมัตินะ ก็คือเหมือนทางเจ้าหน้าที่เขาเขาแก้ไขให้นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ พอมันถูกต้องแล้วเนี่ย คุณก็จะได้รับอีเมลนะ เนี่ยในลักษณะแบบนี้ค่ะ ซึ่งตอนที่เราอ่า register หรือลงทะเบียนครั้งแรกอะ่ะ คือก็แบบแน่นอนอีเมลมันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าใส่อีเมลผิด เออ แต่ว่า เข้าระบบได้ไง เพราะว่ามันก็เหมือนเนาะมีการแบบ เอ่อ set password นู่นนี่นั่น แต่ทีเนี้ยการรับข่าวสารใดๆ มันก็จะ แน่นอนมันก็ไม่ได้รับใช่ไหมคะ ทีนี้พอแก้เสร็จเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่แก้เสร็จเขาก็บอกโอเคอีเมลได้มีการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็นู่นนี่นั่นแจ้งมาประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาแก้ไขให้ นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะสำหรับการ <laughs> เปิดเนาะ เปิดบัญชีเบื้องต้น ถือว่าเป็นขั้นตอนเบื้องต้นนะคะสำหรับการมีบัญชีกับแพลตฟอร์ม Remitly ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่ต้องการโอนเงินนะคะจากต่างประเทศไปยังประเทศอื่นๆอะไรเงี้ยนะโอนเงินข้ามประเทศอ่านะประมาณนี้นะคะก็ นะคะ ทีนี้จะมีการโพสต์ลิงก์นะคะ Remitly ไว้ให้คุณใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะคะ ก็คุณสามารถไปคลิกแล้วก็ลองเปิดบัญชีดูได้ค่ะ มีไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเองเราอาจจะยังไม่ได้มี plan จะใช้ใช่ไหมคะ แต่มีไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆเนาะสำหรับคนที่แบบมองหานะคะ ช่องทางในการโอนเงิน ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าการมีหลายๆแพลตฟอร์มนะคะไว้โอนเงินต่างประเทศมันจะช่วยให้เราเปรียบเทียบได้ด้วยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของ ค่าเงินนะว่าแบบเออมันแตกต่าง กันกันแบบมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ดูดีๆค่ะ ซึ่ง เรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใคร เพราะนั้นการที่จะใช้แพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับเงินนะคะ อย่างสำหรับวิดีโอนี้นะคะ คุณเองคุณก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ก็อาจจะตรวจสอบอะไรก่อนนะ อย่าเพิ่งทำตามซะทุกอย่างทีเดียวเลยนะคะ ก็ นะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้อะไรแปลกปลอมมันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้หากมีอะไรผิดพลาดแนะนำกันได้นะคะ ก็หรือสอบถามอะไรกันมาได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ